สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูณัฐทุกคนนะคะ พบกับครูณัฐการในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ นักเรียนคงจะสงสัยว่าทำไมครูณัฐถึงมาพบกับนักเรียนในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าสายชั้นป ห้า ของเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อชดเชยเวลาเรียน ฉะนั้นจึงมีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้มาให้นักเรียนได้เข้าร่วมนะคะ วันนี้ครูณัฐจะพานักเรียนป ห้า ทุกคนมาเล่นเกมปริศนาสำนวนชวนคิดค่ะ โดยครูณัฐขอให้นักเรียนได้เตรียมสมุดและปากกาให้พร้อม และเปิดสมุดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย จากนั้นเขียนชื่อกิจกรรม ปริศนาสำนวนชวนคิดลงไปที่กลางหน้ากระดาษ จากนั้นเขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบไว้รอเลยนะคะ กติกาก็คือครูณัฐจะมีรูปและมีคำใบ้ที่เกี่ยวกับสำนวนไทยมาให้นักเรียนได้ทาย ให้เวลาข้อละ สิบ วินาที เมื่อนักเรียนรู้คำตอบแล้ว นักเรียนจะต้องรีบเขียนคำตอบลงไปในสมุด จากนั้นเมื่อครบทั้ง สิบ ข้อ นักเรียนจะต้องถ่ายรูปนะคะ ที่นักเรียนทำลงไปในสมุดเนี่ย แล้วก็รีบส่งมาให้ครูณัฐที่ไลน์ห้องเรียนภาษาไทยกับครูณัฐการนะคะ ใครส่งก่อนและมีคะแนนสูงสุดจำนวน สิบสอง คน ครูณัฐจะมีรางวัลให้ค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ น่าจะพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่ง นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่สอง นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่สาม นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่สี่ นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่ห้า นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่หก นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่เจ็ด นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่แปด นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อที่เก้า นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่สิบค่ะ นี่คือสำนวนไทยอะไรเอ่ย เป็นอย่างไรคะนักเรียน ปริศนาสำนวนชวนคิดทั้งสิบข้อ ครูณัฐคิดว่านักเรียนทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ จากนั้นนะคะ รีบถ่ายรูปนะ สิ่งที่นักเรียนทำลงไปในสมุด ส่งมาให้ครูณัฐตรวจได้ที่ไลน์ห้องเรียนภาษาไทยกับครูณัฐการค่ะ อย่าลืมนะคะส่งมาแล้วนะคะ ครูณัฐพิจารณาตรวจแล้วนะคะ อ่า ท่านใดส่งมาก่อนและมีคะแนนสูงสุดจำนวน สิบสอง คน ครูณัฐมีของรางวัลให้นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ครูณัฐเตรียมมาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนมีเวลาว่าง นักเรียนนะก็สามารถที่จะไปศึกษาหาความหมายของสำนวนที่ครูณัฐนำมาเป็นปริศนาให้นักเรียนคิดต่อไปได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ